เรื่องเด่นๆ ที่จะเกิดแด่คุณเร็วๆนี้นะคะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะ ขอดูพลังงานคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ก่อนว่าพลังงานคุณเป็นเช่นไร พลังงานของคุณเป็นไพ่สิบถ้วย คุณเป็นตัวแทนของความรัก ตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณเยียวยาอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ คุณรู้สึกว่าคุณมีพลังงานบวกในตัวเอง คุณอยู่ตรงไหนคุณก็สามารถสร้างความสุข เพราะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ คือสิบถ้วยมันแปลว่าเติมตัวเองเต็ม และมีความสุขกับการใช้ชีวิต กินอิ่มนอนอุ่น ต่อให้จะมีเรื่องทุกข์กังวลใจทำอะไรคุณไม่ได้ เดี๋ยวคุณก็กลับมามีความสุขเหมือนเดิม เดี๋ยวคุณก็กลับมามีความรู้สึกดีๆให้กับผู้คน ให้อภัยผู้คนได้ พลังงานสิบถ้วยคือการได้อยู่กับสิ่งที่รัก ได้อยู่กับคนที่รักเจอบ้านเดิมแท้ในใจ มีความรู้สึกว่าโลกไม่ได้ขาดแคลน ใครไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เป็นคนที่มีความใสแล้วนะคะ ใสและบริสุทธิ์ในในที่แม่หมอพูดคือไม่ได้ตัดสินใคร ไม่ได้เอาความคิดของผู้คนมาทำให้ตัวเองทุกข์อะ ทำในสิ่งที่รัก แล้วก็ใส่ใจตัวเอง จริงๆ ถ้าจะนิยามก็คือคุณน่ะคือความสุข คือมีความรู้สึกว่าถ้าคุณไปอยู่ตรงไหนอะ คุณจะจะเพิ่ม vibration หรือเปลี่ยนให้สถานการณ์หรือสังคมตรงนั้นมัน bright มันสว่างขึ้นมานะคะ เอ่อ ไม่มีการติฉินนินทาอะไร มีออร่าของความยิ้มแย้ม และมีความเมตตา มีความพลอยยินดีกับผู้คน แล้วก็ทุกวันนี้อาจจะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ไม่ได้แข่งขัน หรือแข่งแย่ง หรือพิสูจน์ตัวตนกับใคร เชื่อมั่นว่านี่คือสิ่งที่ฉันชอบ ฉันก็ทำสิ่งนี้ อ่า ฉันมีความปรารถนาอยากจะทำธุรกิจการค้าของฉันเพื่อดูแลคนที่ฉันรัก เพื่อดูแลตัวเอง เพื่อแบบมีความสุขกินอิ่มนอนอุ่น ไม่ได้ปรารถนาที่จะมีมากมายอะไร เป็นพลังงานที่ดีนะคะ แล้วหลายๆคนก็ช่วงปลายปีแบบนี้คุณอาจจะเริ่มมองเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะคุณไม่สร้างความแตกแยกนะคะ แล้วคุณก็เป็นเหมือนกับคนที่รู้จักวางตัวอยู่ในจุดทุกๆจุดนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องเด่นๆที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้กันว่าคือเรื่องอะไร น่ารักมากๆเลยอะแม่หมออะเห็นทั้ง part ผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณเข้าได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เข้าได้ทั้งเด็ก หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงคุณเหมือนกับเอ็นดูเอ็นใจเข้าไปหมดซะทุกอย่าง อืม นะคะ มันเกิดจากการรักตัวเอง มันเกิดจากการมองโลกในแง่ดี มันเกิดจากความสุขในตัวเองอะ พอมันมีความสุขอะ สิ่งที่ดึงดูดเข้ามาในชีวิตอะ ต่อให้มันจะ toxic ดราม่า มันก็ถูกค่อยๆเคลียร์ออกไป แต่มันจะแนวโน้มมันจะมีแต่ความสุขหรือคนที่น่ารักเข้ามา หรือสถานการณ์ที่คุณไปตรงไหนมันก็แบบ มันดูมีชีวิตชีวาที่ไม่ไม่โลดโผน สบายๆ สงบๆ ชิลๆอะค่ะ อืม คุณวางตัวดีด้วยนะคะ มี part ของความที่เป็นที่พึ่งพาให้กับผู้คน แล้วก็มี part ที่เป็นคนน่ารักๆนะคะ ไม่ไม่มีอีโก้อะไรมากมาย เรื่องเด่นๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิบ มาแล้วค่ะ ตัวคุณได้สิบถ้วยค่ะ เรื่องเด่นๆคือสิบเหรียญนะคะ โอ้ fulfill สุดๆเลยค่ะ มันจะมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ ขอดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อย มีใครให้มากกว่านี้อีกไหมคะ เจ็ดดาบค่ะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ สองเหรียญค่ะ เรื่องเด่นๆของคุณคือการใช้เงินค่ะ ช่วงเนี้ย คุณจะมีเกณฑ์การใช้เงินกับความสุขของคนในบ้านและในครอบครัว แต่ไม่ว่าจะใช้เงินออกไปเพื่อดูแลบ้าน ซื้อบ้าน ดูแลคนในครอบครัวหรือใดๆ คุณจะมีช่องทางการหาเงินเข้ามาได้เร็วขึ้นกว่าเดิม และบางคนค่ะ คุณกำลังจะมีไอเดียในการทำธุรกิจร่วมกับคนในบ้าน คนในครอบครัว มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องใช้เวลานานที่จะทำ คุณเก็บไว้เป็นความลับมานานแล้วค่ะ วันนี้มันคุณอาจจะเจอคนในบ้านสักคนหนึ่งหรือใครรอบตัวสักคนหนึ่งที่คุณอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้เขารู้อะ ซึ่งเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่กล้าแชร์ให้เขาเข้าใจ แต่พอเขารู้เขาเข้าใจเขากลับเห็นด้วยกับคุณ คุณอาจจะกำลังเจอ partner หุ้นส่วน คนใกล้ตัว คนในครอบครัวนะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาและมองเห็นภาพอนาคตร่วมกันกับคุณ ที่จะเขาเรียกว่าเล่น เล่นกับชีวิต ที่จะทำในสิ่งที่ท้าทายที่ไม่เคยกล้าที่จะทำ บางเรื่องบางคนน่ะมันอยู่ในใจอ่ะ อุ๊ย ฉันอยากออกจากงานจะได้เวลา ฉันอยากจะไปทำธุรกิจที่บ้าน อุ๊ย ฉัน ฉันเห็นภาพว่าฉันจะทำที่บ้านแบบนี้ ฉันจะมีโอกาสชีวิตแบบนี้ แต่ไม่สามารถพูดกับใครได้ มันเหมือนกับพลังงานปลายปีอ่ะ คุณมีความสุข คุณมีความรัก คุณเลยกล้าที่จะสื่อสาร อาจจะไม่ได้ทั้งหมดในใจอะค่ะ แต่กล้าที่จะบอกว่าเรามีความปรารถนานะ ว่าเราอยากจะสร้างครอบครัวให้อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะมีที่ดิน เราอยากจะสร้างสวน เราอยากจะทำธุรกิจที่บ้านนะคะ แล้วคนในบ้าน คนที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะเข้าใจคุณ เขาเข้าใจคุณ ทีนี้พลังงานมันจะแบบสุดๆเลยค่ะ เวลาที่คุณเจอเรื่องแบบเนี้ย มันจะมาพร้อมกับเรื่องที่ต้องระแวดระวัง เช่น ถ้าคุณมีโปรเจกต์ใหญ่ที่จะต้องใช้เงินหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ก่อนที่คุณจะได้รับเงินนะคะ มันจะมีเหตุการณ์ที่คุณอาจจะถูกโกง ถูกทรยศ ถูกบิดเบี้ยว หรือถูกทำให้มีเงินหรือมีโอกาสหลุดลอยไป แล้วคุณจะมีโอกาสครั้งที่สองกลับมาเพื่อ เพื่อถามคุณว่าจะเอาอีกไหม ทีนี้สิ่งที่แม่หมอจะเตือนก็คือว่าเป้าหมายคุณใหญ่มากๆค่ะ ทำไมแม่หมอยังไม่อ่านเรื่องของคู่หรือของความรัก เพราะมันยังไม่ขึ้นชัดขนาดนั้นนะคะ ต่อให้มันจะชัดมากก็ตาม เอาเรื่องนี้ก่อน คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเสียดาย มันเสียความรู้สึกกับคนในบ้านจัง มันเสียความรู้สึกกับอะไรที่ฉันถูกเอาไปจัง มัน มันทำไมต้องเกิดสิ่งนี้กับฉัน อย่าได้โทษสิ่งใดค่ะ ให้ขยายหัวใจออกมาแล้วเชื่อว่าคุณจะได้มันยิ่งกว่านั้น คุณจะมีโอกาสที่สองที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ขอให้คุณไม่ว่าคุณจะเสียเงิน ถูกโกงเงินหาย โปรเจกต์ล่ม ดีลไม่สำเร็จ หรือ กล้าแล้ว กล้าที่จะมีความฝัน สิ่งที่ตั้งไว้มันล้มสลายลงไป หรือมันแบบไม่สามารถที่จะพูดให้มันชัดเจน หรือใครบางคนซ่อนเร้น คุณ คนที่ซ่อนเร้นอยู่ใกล้ๆตัวคุณน่ะ ที่เขาไม่จริงใจกับคุณน่ะ เขาจะเปิดเผยตัวออกมาค่ะ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีมากที่จะทำให้คุณหลังจากนี้คุณจะรู้ว่าใครควรอยู่หรือไม่อยู่ในชีวิตคุณ หนึ่งกรณีคุณจะเจอคนที่เข้าใจคุณ เป็นคนที่คุณไม่คิดว่าจะเข้าใจคุณ สอง คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเขาก็คิดดีกับคุณน่ะ เดี๋ยวเขาจะเปิดเผยตัวออกมาค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าชีวิตหลังจากนี้ของคุณน่ะ นี่คือการเคลียร์ครั้งสุดท้ายค่ะ ที่จะไม่เอาเนื้อร้าย ความ toxic ดราม่าหรือคนที่แอบแฝงอยู่ หรือพลังงานแอบแฝงอยู่ที่จะไปต่อกับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณถูกทรยศหักหลังโกง ถูกเอาสินทรัพย์ไป ถูกเอาสิ่งไม่ดีไป หรือว่าแม้แต่ดีลล่ม หรือแม้แต่คุณพูดอะไรไปแล้ว เขาเอาความลับของคุณไปเปิดเผย หรือคุณไปรู้ระแคะระคายอะไรก็แล้วแต่ จงให้พลังงานของการขอบคุณไปทั้งหมด แล้วไม่ว่าจะเสียอะไรไปค่ะ คุณพูดเลยค่ะ ขอบคุณเรื่องที่เสียไปว่าคุณจะได้มาอีกหลายเท่า เพราะรอบนี้อ่ะมันจะเป็นรอบที่คุณจะได้ทำธุรกิจกับคนที่ใช่ อยู่กับคนที่ใช่ คนที่ไม่ใช่จะออกไป คนที่ใช่จะกลับเข้ามาค่ะ เงินที่มันยังไม่ตอบโจทย์หรือยังไม่ถึงเวลาจะออกไป สินทรัพย์ โอกาสทุกอย่างจะออกไป แล้วมันจะวนเข้ามาเป็นโอกาสที่สอง ทำให้คุณได้ทำมันด้วยความรู้สึกไม่ระแวดระวัง มีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น ไม่ระแวด ไม่ระวัง เพราะว่าเขากำจัดสิ่งที่มันต้องระแวดระวังไปแล้ว แต่คุณจะมี awareness ในการบริหารจัดการเงิน ปรับอารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะ หมุนเงินได้ดีขึ้น บริหารจัดการชีวิตได้ดีขึ้น ซึ่ง จะพูดเลยว่าอีกเรื่องนึงที่หมอเห็นคือ ใครที่เคยเห็นคุณในมิติที่ผิดเพี้ยนไป ทำไมแปลกไป ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเขา บาบาบาเต็มไปหมด ความจริงของคุณจะถูกเปิดเผยออกมาค่ะ มันจะทำให้คนที่ ที่เคยเห็นคุณผิดไปอ่ะ เข้าใจคุณมากขึ้น พวกเขาจะรู้สึกว่า ยินดีที่ไม่ตัดสินหรือไม่ตัดคุณออกจากชีวิตอะ คุณดูดิ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ใครหลายๆคนจะเจอความรัก หรือเจอความสัมพันธ์ในครอบครัวที่อบอุ่นปลอดภัยและไว้วางใจได้มากๆ อีกกรณีหนึ่งคือคุณจะได้มีโอกาสทำธุรกิจการค้าการงานที่บ้าน ที่มันเคยพลาดไปแล้วอะ รอบนี้ที่จะได้ทำอะ มันจะทำไปจนเจริญเติบโตยั่งยืน มีโอกาสมีสินทรัพย์ มีบ้าน มีทำเลที่ดี มีมรดก มีจังหวะดีๆเข้ามา เพราะอะไร เคลียร์สิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ดี ที่สิ่งที่ซ่อนเร้นออกไป ความลับ การรักครอบครัว คนที่มองโลกในแง่ดี คนที่มีความสุขอะ บางคนอาจจะเห็นคุณบิดเบี้ยวไป เห็นคุณไม่ตรงกับความจริง เขาจะเห็นความจริงในตัวคุณ เขาจะยอมรับในตัวคุณมากขึ้น แล้วชีวิตหลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไรคะ เมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้สึกมีความระแวดระวังในการใช้ชีวิตแล้ว ไม่ได้ไม่มีพลังงานของคนที่มองคุณผิดเพี้ยนไป คุณจะเต็มไปด้วยความรู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณคุณปรับตัวได้ดี คุณยืดหยุ่นได้ดี มันไปต่อได้เรื่อยๆอะ มันไม่ใช่สร้างแล้วก็ล้ม สร้างแล้วก็ล้ม หรือรู้สึกว่ามันต้องเหนื่อยไปตลอดอะค่ะ แล้วคุณจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ คุณจะไม่ขาดแคลน คุณจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ นี่คือสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้